ป่าในเมืองน้ำตกบางแป อันนี้อยู่ในเขตอำเภอถลางใช่ไหมครับ ถลางครับ
มันตำบลปากข้อครับ
อ่าปากข้ออำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตครับ
ครับผม
เด็กยี่สิบบาทผู้ใหญ่สามสิบบาท ต่างชาติสี่ร้อย person โอเคครับเดี๋ยวเราเข้าไปชมน้ำตกด้านใน เคยมาทีแล้วประมาณสิบปีแล้ว น้ำตกบางแป จอดรถด้านหน้าครับหลังป้ายทำการนี้ ที่นี่เป็นเขตรักษาพันธุ์ห้ามห้ามล่าสัตว์ป่า ครับ บรรยากาศประมาณนี้เลยครับเดี๋ยวไปชมน้ำตกด้านในครับมีชะนีด้วยนะเนี่ยโครงการคืนชะนีสู่ผืนป่าร้อยเมตรน้ำตก waterfall เขาบอกว่าถ้ามันเข้าไปน้ำตกอะไรอะไรอีกอ่ะสี่กิโลเลยนะจะมีน้ำตกอีกอันหนึ่งอยู่ข้างใน น้ำตกอะไรต้นไทรอะไรไทรอะไรทั้งอย่าง นี่เจอต้นนี้แล้วเหมือนอยู่แบบนี้เลยนะ ดึกดำบรรพ์ หุบป่าตาดแล้วนะประมาณเนี้ย ห้ามมารถเข้านะครับเนี่ย กันไว้แล้ว นี่เหมือนใบลานนะ
ถ้ามีที่บ้านก็จะดูดีนะ
<laughs>
มีกาแฟด้วย
มีร้านอาหารครับบริการด้านหน้า ส้มตำข้าวเหนียวไก่ทอด เนี่ยแค่เราเข้าอย่างเงี้ยเราก็ได้ยินเสียงน้ำตกเลยนะ เห็นนะถึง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 แล้ว
เสียงมันได้เปล่า
เนี่ยเสียงน้ำตกเนี่ยถึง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  เนี่ย จะลงมาประมาณนี้ลองมาตรงนี้ เฮ้ยโหอันนี้สวยอ่ะ
เออ
ดูดิ มันเป็นดอกไอ้นี่ลงมาเลยเลย ดอกมาจากข้างบนลงมาแวบเลย ดูพื้นเนี่ย ยา
นึกไม่ออกเลย
นี่ครับมันจะไหลลงอ่าวนู้นครับ โอ้ โอ้ใกล้ๆก็มีครับในนี้ อันนี้ระดับย่อมๆเดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกันครับ แต่ระดับความสูงขึ้นไปก่อน อันนี้ก็น่าเล่นชิวๆ นี่ฮะ เป็นที่นั่งสำหรับทานข้าวมีศูนย์อาหารในบริการแล้วก็เด็กๆสามารถเล่นน้ำได้ครับตรงนี้ ระดับนี้เล็กๆนอนแช่น้ำตกเย็นๆสบาย ไปฮะเดี๋ยวไปดูข้างบนกันต่อครับ ปุ๊บปุ๊บ ว้าว
อืม ที่นี่
ไหน
ห้อยโหน
ไหน
อยู่ในกรง
อืม
โอน
อ๋อนั่นไงฮะ
อ๋อ
เห็นชะนีแล้วอยู่ในกรงข้างบนนะครับ
ทั้งคนทั้งชะนี
เขาอาจจะลักษณะว่าเลี้ยงไว้ให้มันให้มันแข็งแรงก่อนแล้วก็ปล่อยคืนสู่ป่า น้ำตกบางแป โอ้โห มันเป็นโขดหินไหลฮะตรงนี้ นี่ฮะ น้ำตกบางแป อันนี้ประมาณนี้ เดี๋ยวเรา ปล่อยขึ้นไปได้อีกครับ เราปล่อยข้างบนครับ เดี๋ยวอาจจะแช่น้ำข้างบนได้ครับ เนี่ย น้ำจะไหลมาเตร็บเตร็บอย่างเงี้ย อันนี้ไม้ใหญ่ครับเนี่ย ไม้ใหญ่โค่นลงมาครับ ดูดิ โอ้ นี่ฮะ ไม้ใหญ่ ฮะ นี่ไม้ใหญ่มากเลยเนี่ย นี่ ข้างในเป็นโพรงเลย นอนแช่น้ำสบายๆ โขดหินค่อนข้างจะเยอะครับเนี่ยมีคนทำฝายชะลอน้ำไว้ให้ น้ำใสกิ๊กเลย โอ้โห มา น้ำเย็น ไป ไปต่อ
สวย
น้ำตกส่วนมากจะเย็นฮะ เย็นเจี๊ยบเย็นเจี๊ยบ ไปต่อครับ นี่ ไม้ใหญ่โค่นมา โอ้โห ไม้หักโค่นมาครับ ตรงนู้นจะเป็นอ่าง แล้วก็มีน้ำไหลตรงนี้ก็แช่น้ำได้ครับ แต่เขาบอกว่าข้างในจะเป็นน้ำตกสูงอีกที่หนึ่ง เดี๋ยวลองขึ้นไปดูครับ เราอยู่ด้านบนเราจะมองลงไปข้างล่างฮะจะเห็นน้ำตกข้างล่างนะฟิบฟิบฟิบ ช่วงนี้เข้าสู่ฤดูฝนพอดีครับ น้ำตกจะค่อนข้างจะสวย นี่ฮะเราขึ้นมาสูงแล้ว เสียงน้ำตลอดเลย เฟิร์นบอสเต็มเลยฮะเนี่ย โอ้นะ ไปดูข้างล่างครับ ว้า นี่ น้ำไหลลงมาประมาณนี้ไหลตามซอกหินลงมาครับ นะครับห้ามทิ้งขยะนะครับ นี่ร่องหินข้างล่างนู้นนะครับ จะเป็นอ่างอ่างนี้นอนแช่น้ำสบายๆเลยเนาะ น้ำใสกลิ้งเลย นี่เราอยู่บนความสูงข้างบนครับ แล้วไหลลงไปข้างล่างก็ค่อนข้างจะสูง ตรงนี้ก็สามารถลงไปได้ครับแต่ว่าทางอันตรายนิดนึง ไปฮะจุดหมายของเรายังอยู่ข้างบนครับ ไอโยโย เราถึงน้ำตกบางแปเป็นที่เรียบร้อยครับ ระวังลื่น นะครับ นี่ นี่ครับ อันนี้เราว่าชัวร์แล้วนะ ข้างบนจะมีใหญ่กว่านี้ครับ อันนี้เป็นที่อันดับสองครับอันดับหนึ่งอยู่ข้างบนนู่น อ่า เดี๋ยวชมอันดับสองไปก่อน เดี๋ยวอันดับหนึ่งเราจะให้ชมทีหลังครับ แล้วเพื่อนๆจะว้าวว้าวว้าวไปกับผมครับ นี่ครับเตรียมตัว จึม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  ปรึง น้ำตกบางแปครับ เดี๋ยวเราไปดูที่สวยงามต้องอยู่ตรงนี้ครับ โอเค นี่ครับ น้ำตกบางแป น้ำตกที่สวยอีกหนึ่งครับของจังหวัดภูเก็ต แล้วก็ยังมีทางขึ้นไปได้นะครับเนี่ยเพราะว่าไปอีกน้ำตกหนึ่งประมาณสี่กิโล แต่เดี๋ยวเราจะยุติแค่น้ำตกบางแปตรงนี้ และอาจจะดูลงแร่เช่นน้ำสักนิดหนึ่งครับ อ่า เดี๋ยวเราจะไปให้ใกล้น้ำตกที่สุดครับเพื่อความสวยงามของท่านผู้ชม เอ้ยย่า เราเจอกุ้งครับท่านผู้ชม เราเจอกุ้งครับไปนู่นแล้ว กุ้งตัวใหญ่มากเลย เห็นนะ
มองไม่เห็นแล้ว
เข้าไปอยู่ในนี้นะฮะ ไม่น่าเชื่อครับที่นี่จะมีกุ้งด้วยครับ เนี่ยเรามาใกล้แล้วครับ เดี๋ยวล้อน้ำไปล้อน้ำไป เพื่อจะให้ใกล้ที่สุดครับ อ้าว โอ้ย เราคงอยู่ใกล้ระดับประมาณนี้ครับ นี่คือน้ำตกบางแปครับ แบบนี้แหละ อ๋อ ประมาณนี้ฮะ น้ำตกบางแป